ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะมาทำฟอนต์ลายมือตัวเองนะคะ แอปที่เราใช้เนี่ยก็คือแอป iFontmaker นะคะ แอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่เสียเงินเนาะ ราคาประมาณ สองร้อย กว่าบาท เดี๋ยวเราไปเริ่มสร้างฟอนต์กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกก็คือกดเข้าไปที่แอปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่เราเนี่ยเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ให้เรากดที่ New นะคะ เพื่อเริ่มต้นสร้างฟอนต์ชุดใหม่ ต่อไปนะคะ เราจะกดปุ่มเปลี่ยนภาษา ให้เราติ๊กเฉพาะภาษาที่เราต้องการสร้างฟอนต์นะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราก็ทำฟอนต์ภาษาอังกฤษก็คือ Alphabet แล้วก็ Thai Standard ค่ะ ก็คือภาษาไทยนั่นเอง เราสามารถเลือกฟอนต์ต้นฉบับได้ด้วยนะคะ โดยกดที่ตัว T ด้านล่างเลย จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเขียนฟอนต์ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ในแอปนะคะมีฟอนต์ต้นแบบให้เลือกหลากหลายเลย เราสามารถเลือกที่เราชอบนะคะได้เลย นอกจากนี้นะคะเราสามารถเลือกหัวแปรงได้หลายแบบเลย หัวแปรงบางอันเนี่ยจะทำให้ลายมือของเราเปลี่ยนไปได้เลยนะคะ เราแนะนำให้ลองเล่นดูหลายๆแบบนะคะ สำหรับเราเนี่ยเราชอบหัวแปรงนี้ที่สุดค่ะ เราสามารถปรับขนาดเส้นได้ตามใจชอบอีกด้วยนะคะ ว่าจะให้ฟอนต์เนี่ยบางหรือหนา เดี๋ยวเราไปเริ่มวาดฟอนต์กันเลยดีกว่าค่ะ หลักๆเลยนะคะ คือพยายามวาดให้ครบทุกตัวอักษรที่ทางแอปเนี่ยให้มานะคะ รวมทั้งตัวเลขไทยด้วยนะคะ ถ้าเขียนผิดเราสามารถ double tap ด้วย สอง นิ้วนะคะ เพื่อย้อนกลับ อันนี้นะคะเราวาดฟอนต์ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถทดลองพิมพ์ฟอนต์นะคะ โดยกดที่ช่อง Preview ด้านบนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำอะไรก็ได้ลงไปค่ะ แนะนำว่าควรพิมพ์คำที่มีสระด้วยนะคะ จะได้ทดสอบว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ พบปัญหาสระลอย วิธีแก้ก็คือให้เขียนสระไว้ข้างหน้านะคะ หรือว่าถ้าไม่อยากเขียนใหม่เนี่ย ก็ให้กดที่เครื่องหมายลูกศรสี่ทิศด้านล่างนะคะ แล้วก็เลื่อนสระมาไว้ข้างหน้าแทนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนของการบันทึกฟอนต์นะคะ โดยให้ทุกคนนะคะกดที่ปุ่มแชร์ด้านขวาบนนะคะ แล้วก็เลือก Configure and Build Font นะคะ จากนั้นนะคะให้ตั้งชื่อฟอนต์นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อคนสร้างได้เลยค่ะ จากนั้นให้กดปุ่ม Build Online นะคะ แต่ว่าอันนี้เราเคยกดไปแล้วก็เลยไม่ขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาสักครู่นะคะ จากนั้นนะคะจะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล ขึ้นมานะคะ ให้เรากดที่ลิงก์แล้วก็เลือก Copy นะคะ แล้วนำลิงก์นะคะไปเปิดใน Safari ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นฟอนต์ลายมือของเรานะคะ เราสามารถกดดาวน์โหลดโดยตรงนะคะ จากแถบด้านข้างได้เลย หรือว่าเราจะติดตั้งเข้า iOS โดยตรงก็ได้ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องไปติดตั้งต่อนะคะในโปรไฟล์ของการตั้งค่าใน iPad ค่ะ โดยให้เลือกที่ฟอนต์ของเรานะคะ แล้วก็เลือกติดตั้ง จากนั้นก็ใส่รหัสผ่านค่ะ แล้วก็เลือกติดตั้ง แล้วก็ติดตั้งค่ะ จากนั้นเลือกเสร็จสิ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปทดลองใช้ฟอนต์ของเรากันนะคะ ผ่านแอป GoodNotes ค่ะ ให้เราลองเช็คดูนะคะว่าเราเจอฟอนต์ของเราในแอปหรือเปล่า ถ้าไม่เจอแสดงว่าเราอาจจะต้องไปลองบันทึกฟอนต์ใหม่นะคะ แนะนำว่าให้เราลองพิมพ์นะคะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ เท่านี้นะคะ เราก็จะมีฟอนต์ลายมือของเราไว้ใช้ ถือว่าคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ ถ้ามีใครสนใจอยากได้ฟอนต์ของเรานะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ใครอยากได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ